สวัสดีท่านที่รักและชื่นชอบกล้วยไม้ทุกท่านครับ สวัสดียามเย็นครับคุณผู้ชมวันนี้มีของมาขาย นิดหน่อยนะครับ ได้โนบิเล่หรือคำกิ่วเวียดนามเข้ามานะครับนะ มาขายรายการแรกก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นไม้กล่องนะครับคุณผู้ชมไม้กล่องวันนี้ได้มาแค่3กล่องเท่านั้นนะครับ เป็นไม้เศษนะครับนะ ก็ไม่เศษนะคุณผู้ชมก็เป็นกออยู่นะครับนะ ราคากล่องละ 250 บาทนะครับ รายการนี้รวมค่าส่งแล้วนะครับนะ ถ้าเก็บเงินปลายทางจะคิด 300 บาทนะครับ แต่ว่าถ้าโอนก็จะ คิดแค่ 250 บาทนะครับ เป็นไม้กล่องนะครับนะคุณผู้ชมวันนี้มีมาแค่ 3 กล่องเท่านั้นนะครับนะ เป็นอายเลตเป็นม่อนไข่นะครับเนาะ เป็นตอตีเลนะครับเนาะใส่รวมๆกันนะครับนะคุณผู้ชม เบอร์โทรอยู่ข้างบนนี้นะครับ 0882721656 เห็นวิดีโอแล้วก็รีบโทรมานะครับคุณผู้ชม ถ้าช้าตลาดอาจจะวายได้นะครับนะ ยังไงก็รีบติดต่อเข้ามา วันนี้ได้โนบิเล่มาใหม่นะครับนะ ก็ค่อนข้างงามเลยแหละคุณผู้ชมนี่ ทิ้งใบหมดแล้ว แล้วก็เปิดตาดอกหมดทุกอันนะครับ อันนี้มันท้องมาจากป่าแล้วแหละคุณผู้ชม แทงตาดอกมานูนๆแล้วนะครับเนาะบางต้นก็เท่าปลายไม้ขีดแล้วนะครับ ซื้อให้ซื้อช่วงนี้นะครับคุณผู้ชม ถ้าซื้อหลังจากนี้ ช่อดอกเขาก็จะเสีย ตุ่มดอกเขาก็จะเสียนะครับ ฟอร์มดอกเขาก็จะออกได้ไม่เต็มที่นะครับนะ ขอบคุณทุกท่านที่ช่วยสนับสนุนนะครับ ลูกค้าเก่าทั้งลูกค้าใหม่เหนียวแน่นเลยนะครับ ลูกค้าเก่าก็ซื้อจริงๆคุณผู้ชม คนเดิมๆทั้งนั้นเลยนะครับที่ซื้อ <laughs> ซื้อแล้วซื้ออีกนะครับนะ ขอบคุณมากนะครับที่คอยอุดหนุนนะครับเนาะพวงหยกไม่พอขายเลยนะครับเนาะโนบิเล่ก็ไม่พอขายนะครับ รอบที่แล้วมีคนอยากได้ มีคนมาตามตอนตลาดวายแล้วนะครับนะ <laughs> ก็เลยไม่ทัน วันนี้ได้มาอีกนิดหน่อยคุณผู้ชมนี่ออกดอกหมดแล้วนะครับนะออกดอกเลยเต็มเลยเอาไปปลูกใส่กระถางนะครับโนบิเล่ดอกสวยนะครับเนาะสีชมพูตาข้างในจะออกเป็นแบบสีม่วงๆดำๆหน่อยคุณผู้ชมมีเสน่ห์มากนะครับนะก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับ วันนี้ก็งามเลยแหละแข็งแรงนะครับรากเป็นแผงเลยนะครับ ติดต่อเข้ามาคุณผู้ชม 0882721656 เบอร์โทรนี้นะครับ add ไลน์ก็เบอร์โทรนี้ค่าจัดส่งแบบโอนนะครับ80 บาท แล้วก็จ่ายปลายทางคิด 100 นะครับนะเพราะว่า คนไปเก็บเงินเขาก็ หักค่าธรรมเนียมนะครับเนาะหักค่าไปเก็บอะไรอย่างงี้นะครับเนาะแล้วก็มาตรงกลางวันนี้มีกุหลาบเหลืองโคราชคุณผู้ชมต้นใหญ่มากวันนี้ เป็นกุหลาบเหลืองโคราชดอกสวยนะครับนะเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพประกอบให้ดูมันเป็นกุหลาบเหลืองโคราชต้นเดี่ยวนะครับคุณผู้ชม เป็นกระถางละต้นเดี่ยวขาย 180 บาทเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมมีอยู่ 5 กระถาง ดอกสวยจริงๆกุหลาบเหลืองโคราชแล้วก็ดอกมีกลิ่นหอมด้วยนะครับนะมีกลิ่นหอมด้วย ติดต่อเข้ามานะครับ แปรงสีฟันชมพูออกดอกสวยมากคุณผู้ชมสีหวานบานเย็นมาก นะครับนะลำใหม่ ก็อ้วนด้วยนะครับนะเดี๋ยวเขาจะออกดอกอีกนะคุณผู้ชมจริงๆแล้วแปรงสีฟันยังไม่ได้ออกช่วงนี้นะมันจะออกฤดูร้อนกว่านี้อีกหน่อยหนึ่งนะครับนะมีกระถางเดียว180 บาทรายการวันก่อนก็มีหม่อนไข่นะครับคุณผู้ชมมีหม่อนไข่แบบเลี้ยงกระถางไว้แล้วสีกระถางนะครับเนาะวิดีโอก่อนยังว่างนะครับในงามแล้วแหละคุณผู้ชมเริ่มฟื้นแล้วนะครับเนาะเดี๋ยวหน่อใหม่เขาออกมามันก็จะสมบูรณ์ขึ้นเรื่อยๆนะครับลูกค้าไม่ต้องเอาไปทำอะไรแบบนี้ก็เอาไปแขวนรอชมดอกรายการถัดไปวันนี้มีช้างกระแบบว่าต้นคู่นะครับคุณผู้ชมดอกสวยมากดูลิ้นช่วงนี้ช้างกระกำลังออกดอกนะครับนะกำลังออกดอกส่งกลิ่นหอมเลยแหละบ้านใครชอบกล้วยไม้กลิ่นหอมก็ต้องช้างเท่านั้นนะคุณผู้ชมนี่ฟอร์มดอกสวยมากนะครับดอกใหญ่แล้วก็สีเข้มด้วยลิ้นก็เข้มด้วยกระก็เข้มด้วยนะครับมันจะออกไปทางช้างการ์ตูนแล้วล่ะนี่นะ แต่ว่ายังเป็นช้างกระอยู่นะครับนะบางต้นก็สีดอกสวยนะครับอันนี้มันเป็นต้นคู่นะครับคุณผู้ชมมันเป็นต้นคู่ต้นคู่นี้จะขายราคา220 บาทนะครับเป็นอะไร220 บาทลดไป30 บาทปกติจะขาย250นะครับเนาะมีอยู่แค่3กระถางเท่านั้นคุณผู้ชมยังไงก็รีบติดต่อเข้ามานะครับ 0882721656 ช้างงามเลยแหละคุณผู้ชมปลูกใส่แบบว่าถ้าหลายๆต้นแบบนี้ก็มันจะเป็นกอนะมันจะเป็นกอขึ้นแล้วก็ สวยสวยไวใส่น้ำนมข้าวบ้างจากวิดีโอก่อนนะครับ3กระถางนะครับเนาะทิ้งใบหมดแล้วออกดอกหมดแล้ว180 บาทเท่านั้นนะครับคุณผู้ชม ยังไงก็ติดต่อเข้ามานี่นะขาวสายกึ่งดึงกลางดังนี่นะครับคุณผู้ชมกำลังออกดอกนะนี่นะ ที่มันเทาๆนี่นะครับนะ นี่นะครับนี่สายมันที่จะออกดอกนะครับสายน้ำนมข้าวก็หอมอ่อนๆนะคุณผู้ชมส่วนอายเลสก็ออกไป เยอะแล้วแหละนะครับนะยังเหลืออีกไม่กี่กอเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมอายเลสใบช้างไม้กอกอนี้งามมากอายเลสทำไมไม่มีใครสนใจนะครับเป็นอายเลสคอแดงด้วยนะครับนะนี่สวยนะครับคุณผู้ชมติดต่อเข้ามานะครับวันนี้มาเปิดตลาดกล้วยไม้เย็นนิดนึงนะครับพอดีของเข้ามาพอดี นะครับแล้วนอบิเล่เข้ามานิดหน่อยอยากได้เยอะๆแต่ก็ได้ไม่เยอะคุณผู้ชม มันได้มานิดหน่อยแล้วก็เป็นที่ต้องการของตลาดอายเลสก็งามนะครับคุณผู้ชม ปลูกกับขอนไม้กิ่งไม้นี่งามเลยไม้กล่องนะครับมี3กล่องเท่านั้นนะคุณผู้ชมกล่องละ250 บาทขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนขอบคุณทุกท่านที่ช่วยอุดหนุนนะบางคนซื้อแล้วซื้ออีกนะครับลูกค้าเก่าๆก็เหนียวแน่นนะครับลูกค้าใหม่ก็พยายามกดติดตามไว้นะครับจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนเวลามีวิดีโอใหม่ๆก็จะได้ทันคนอื่นเขาวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ